เผยสเปค realme X50 Pro Player Edition Smartphone เกมมิ่งรุ่นใหม่ ใช้ชิป Snapdragon 865 ให้ RAM 8 GB กล้องหลัง 4 ตัว คาดเปิดราคาที่ 14,900 บาท เผยสเปค realme X50 Pro Player Edition Smartphone เกมมิ่งรุ่นใหม่ ใช้ชิป Snapdragon 865 ให้ RAM 8 GB กล้องหลัง 4 ตัว คาดเปิดราคาที่ 14,900 บาท ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าทาง Realme กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นใหม่ นั่นก็คือรุ่น Realme X50 Pro Player Edition วันที่ 25 พฤษภาคมนี้ครับ โดยจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นเล่นเกมโดยเฉพาะเลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Realme ก็ได้เผยภาพตัวเครื่องออกมาแล้วครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น Realme X50 Pro Player ถูกเปิดเผยบน Weibo จากแหล่งข่าวที่มีประวัติข่าวหลุดค่อนข้างแม่นยำนะครับ คือมีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.44 นิ้ว ความละเอียด 2400 คูณ 1080 พิกเซล อัตรา refresh rate 90 Hz เจาะรูฝังกล้องหน้าคู่ที่มุมซ้ายบน ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 865 ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 128 GB กล้องหลัง 4 ตัว กล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้องตัวรองความละเอียด 8 ล้านพิกเซล คาดจะเป็นเลนส์ ultra wide ครับ กล้องตัวที่ 3 ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล คาดว่าเป็นเลนส์ macro และกล้องตัวสุดท้ายความละเอียด 2 ล้านพิกเซล คาดว่าเป็นเลนส์ depth sensor กล้องหน้าคู่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลกับ 2 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,200 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็วแบบมีสาย 65 วัตต์ครับ เบื้องต้นคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Realme X50 Pro Player จะมีราคาเปิดตัวในจีนอยู่ที่ 3,299 หยวน หรือประมาณ 14,900 บาทครับ จากสเปคที่เผยมานี้ อาจแปลได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Realme X50 Pro Player Edition คือสมาร์ทโฟนรุ่น Realme X50 5G ที่ลดสเปคกล้องลงนั่นเองครับ แต่ทาง Realme จะทำตลาดสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ในฐานะสมาร์ทโฟนเกมมิ่ง เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ว่าจะมีฟีเจอร์เกี่ยวกับการเล่นเกม อะไรให้มาด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกหลายทราบอีกทีครับ